สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่เจ็ดสิบห้านะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ สองร้อย บาททุกรายการนะครับ สองรายการ สามร้อย บาทนะครับ นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็น สมเด็จนะครับ สมเด็จบางพรมนะครับ เป็นพิมพ์อกคุดเสียนบาทนะครับนี่ครับ นี่สอนนะครับก็เป็นสมเด็จกันนะครับ เป็นสมเด็จเก่าๆนะครับ นี่แตกลายงานนะครับ หมายเลขสามครับเป็นสมเด็จ ด้านหลัง เป็นอรหัง เป็นสมเด็จด้านหลังเขียนว่าอรหังนะครับ สมเด็จอรหังนะครับนี่ครับ คมชัดนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นสมเด็จหลังลูกเหมือนนะครับ เนื้อหาหนึบนุ่มเลยนะครับ สมเด็จหลังลูกเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นสมเด็จหลังลูกเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับ นะครับหลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นขุดสระหลวงปู่เผือกนะครับ เป็นขุดสระเล็กหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เนื้อหา นุ่มนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็น เหรียญ หลวงพ่อหนูวัดทุ่งศรีวิไลนะครับ บนนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อหนูวัดทุ่งศรีวิไลอุบลนะครับ อายุแปดสิบสี่ปีนะครับ เป็นพระเกจิดังทางอุบลนะครับปีสองศูนย์นะครับพศลึกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นปลัดขิกหล่อนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นปลัดขิกนะครับหล่อโบราณนะครับ มียันนะครับหล่อมียันนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ เนื้อผงนะครับผงสีขาวๆนะครับแล้วก็ทาบอลนะครับฝังตะกรุดนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ เลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระผงหลวงปู่ขาวนะครับนี่ครับ ผงชานมากนะครับหลวงปู่ขาวนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จคะแนนนะครับหลัง หลวงปู่ขาวนะครับวัดถ้ำกลองเพลนะครับ สายกรรมฐานนะครับนี่ครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นเสือหล่อโบราณนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ หล่อมีหูในตัวนะครับนี่ครับมีหูนะครับหล่อหูไปทีหลังด้วยนะครับ เสือหล่อครับเนื้อตะกั่วเก่าๆนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นขุนแผนกุมารทองนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับเนี่ยครับเป็นขุนแผนแล้วก็มีกุมารทองนะครับ ขุนแผนกุมารทองเนื้อดินเก่านะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็น ปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับหมายเลขสิบสามนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญเรือนนะครับ เหรียญหลวงพ่อบุญเรือนจังหวัดนครปฐมนะครับ เหรียญหลวงพ่อบุญเรือนนครปฐมนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ปีสามหกนะครับ ตัดลูกนิมิตวัดบ้านไร่นะครับดูครับเป็นเหรียญขอบสตังค์นะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อยงยุทธนะครับวัดเขาไม้แดงนะครับชลบุรีนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับนี่ครับ สภาพสวยครับสภาพหิ้งนะครับผิวหิ้งนะครับ หลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงนะครับชลบุรีนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อตะกั่วนะครับหลังจานนะครับเนี่ย เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วหลังจานนะครับ สิบแปดนะครับเป็นล็อกเก็ตพ่อท่านปานนะครับ จันปานวัดเขาอ้อนะครับมีติดจีวรมี เกศาแล้วก็มีหมายเลขนะครับ ล็อกเก็ตพ่อท่านปานวัดเขาอ้อนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือน้องทองแดงนะครับ ปีศูนย์แปดนะครับรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือรุ่นแรกนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบนะครับเป็นพระศิวลีเนื้อทองผสมนะครับนะครับ เป็นพระศิวลีหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระพุทธนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับนี่ครับเป็น แผ่นเงินนะด้านหน้านะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปีสามหกนะครับ เสาห้าปีสามหกนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับ เป็นปกโพนะครับด้านหน้าเป็นแผ่นเงินนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ ใบพุทราหลวงพ่อเงินนะครับหล่อโบราณนะครับ ใบพุทราหลวงพ่อเงินหล่อโบราณนะครับ หมายเลขยี่สิบสามครับเป็น หลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ ทองผสมหล่อโบราณนะครับ ทองผสมหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อทองผสมเหมือนกันนะครับหล่อโบราณนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นพระปิดตานะครับเลี่ยมเก่านะครับ ปิดตาเลี่ยมเก่าหลังแบบนะครับ ปิดตาเลี่ยมเก่าหลังแบบนะครับเนื้อผงนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโตนะครับเนื้อดินนะครับ ลงรักนะครับเนี่ยลงรักรักล่อนนะครับ หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงเนื้อดินลงรักนะครับ รัดแห้งๆร่อนๆแล้วนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ พระพรหมหลวงปู่ดูนะครับหลังมีจานดินสอนะครับ พระพรหมหลวงปู่ดูหลังมีจานดินสอนะครับ หมายเลขยี่สิบแปดนะครับเป็น พระผงคู่ชีวิตหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับสภาพหิ้งนะครับครับ ข้างในมีใครมีตะกรุดนะครับเนี่ยครับ พระผงคู่ชีวิตหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ สภาพหิ้งนะครับเนี่ยครับข้างในใครมีตะกรุดนะครับเนี่ยครับ ภาพหิ้งนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระผงเมตตาหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องนะครับนี่ครับ พระผงเมตตาหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องนะครับ สามสิบนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะครับเหรียญหน้าวัวหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ สามเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับด้านหลังมีจานนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับด้านหลังมีจานนะครับ สามสองครับเป็นพระ ถ้ำเสือนะครับ พระถ้ำเสือนะครับเป็นพระกุนะครับ อ้วนล่ำนะครับองค์นี้นะครับ อ้วนล่ำนะครับพระถ้ำเสือนะครับ สามสิบสามนะครับเป็นนางพญานะครับ นางพญาเก่านะครับนางพญานะครับ สามสี่นะครับเป็นพระผงหกรอบหลวงพ่อเกษมปีสองหกนะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับนี่ครับมีจีวรนะครับ ครบหกรอบนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับพร้อมกล่องนะครับ พ่อเกษมนะครับ พระผงหกรอบหลวงพ่อเกษมนะครับ รายการละ 200 บาททุกรายการนะครับ สองรายการ 300 บาทนะครับ หมายเลขสามสิบห้านะครับ เป็นพระลีลา เลี่ยมเก่าเนื้อดินนะครับ ลีลาเลี่ยมเก่านะครับหลวงพ่อกลวยนะครับเลี่ยมเก่านะครับเนื้อดินนะครับ พลาสติกนะครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มานะครับ สติกลานหมดนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับพระลีลานะครับ สามหกนะครับเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อรวย วัดตะโกนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ ไม่กระเทาะเลยนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ กล่องละสองร้อยนะครับ หมายเลขสามเจ็ดนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับฝั่งตะกุด สามดอกด้านหลังครับแล้วก็มีเป็นผงนะครับ สามแปดนะครับเป็น พระเนื้อดินหลวงพ่อฤาษียุคต้นนะครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อฤาษียุคต้นนะครับ สามเก้าก็เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อฤาษียุคต้นเหมือนกันครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อฤาษียุคต้นนะครับ สี่สิบเป็นหลวงพ่อพีนะวัดสนมลาวนะครับ พร้อมกล่องนะครับ เป็นพระสองหน้านะครับหลวงพ่อผีนะวัดสนมลาวนะครับพร้อมกล่องเลยนะครับ นะครับ ภาพสวยนะครับอยู่ในกล่องเลยนะครับ มีเคลือบนะครับสนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคนค้นพระนะครับ อี พี นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ